ก่อนเรียนแทบไม่ประสบความสำเร็จเลย หลังเรียนทำกำไรได้ 10 เท่า อย่างสบายๆ
ยอดก่อนที่เราเรียนที่เราทำได้ต่ำสุดกับยอดหลังที่เราเรียนที่เราทำได้สูงสุดเนี่ยคูณ 10 เลยนะฮะเหมือนคุณยืนอยู่หน้าผาแล้วคุณมองลงมายอดขายคุณโตอย่างนั้น
Facebook ใช้เงินน้อยลง กลุ่มเป้าหมายชัดเจนมากๆ ยิงคนที่ใช่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ roas แบบสูงมาก สมมติว่าของราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท ที่จ่ายแค่ 30 บาท ปกติค่า Marketing อ่ะประมาณ 20% แต่ของอาจารย์อ่ะก็ประมาณ 5% มันต่ำมากๆอะค่ะ คือถ้าไม่ได้เห็นจาก Data มีคนเล่าให้ฟังกี้จะบอกเลยว่าโกหก แต่อันนี้มันเป็น Data ของกี้เอง
ตอนแรกที่ยิงเลยนะ Facebook อ่ะยิงสัก 2-3 หมื่นต่อเดือน สามารถลดเหลือแค่ 6,000 7,000 ได้
ผมเนี่ยไม่ได้เชื่ออะไรเลยในคำโฆษณาของอาจารย์เบิร์ตที่เขาบอกว่าผมจะทำให้คุณเก่งกว่าเอเจนซี่ก็เลยตัดสินใจไปเรียนวันหนึ่ง เริ่มมีการ set ad ก็ลองเซตดู ปรากฏว่าที่เราเซตเองมันได้ผลมากกว่าที่เราไปจ้างเอเจนซี่มา 11 ปี มันสะท้อนมาทางตัวเลขว่าผมใช้จำนวนเงินน้อยกว่า
Finally แล้วคุณจะทำเองหรือคุณจะจ้าง เราก็จะมีความรู้แบบทะลุปุโป่ง ถ้าจ้างเราอ่าน Data เราก็จะบอกว่าอันนี้ทำไมปล่อย ad run อยู่ พี่ว่าไม่ค่อยตรงกลุ่มเป้าหมาย <laughs> เอเจนซี่อาจจะเครียดเนาะ เพราะว่าเจ้าของรู้ก็จะมานั่งจี้ตลอดเวลา
ของอาจารย์เบิร์ตจุดเด่นก็คือเรื่องการบ้านด้วย คือทำจริงๆ แล้วมันเห็นผลจริงๆ รอบนั้นยิงไป 10 กว่าวันได้ยอด 6-7 หลักเลยครับ
การทำการบ้านคือการได้เงิน พี่บางคนขายได้เป็นล้านลูกศิษย์อาจารย์ ช่วงทำการบ้านเนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าคอร์ส คือทุกคนได้ค่าคอร์สคืนค่ะพี่
ขายได้เสมอตัวกับค่าคอร์สเนี่ย ผมถือว่าผมก็เรียนฟรีแล้วครับ
ทีมที่อาจารย์พิเศษเนี่ยเป็นเอเจนซี่ด้วยอะ แล้วก็สอนด้วยสัมผัส Facebook ทุกวัน สัมผัสปัญหาทุกวัน สัมผัสกลุ่มเป้าหมาย สัมผัส Content คือทำจริงอะทุกวัน ฉะนั้นทุกอย่างจะถูกอัปเดตแบบ real time ตลอดเวลาทุกวัน ไม่ใช่แบบว่าแค่สอนเฉยๆ หรือว่าสอนแต่มี Facebook ตัวเองอยู่ 5-6 Facebook อันนั้นเขาดูเป็นพันค่ะพี่
อาจารย์เบิร์ตอยากจะสอนเรื่องการตลาด segment ด้วย คุณต้องรู้ว่าลูกค้าคุณเป็นใคร คุณจะรู้แล้วว่าคุณต้องทำ Content ให้เขารู้สึกยังไงได้บ้าง นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่เลย
ช่วงที่เรียนเหนื่อยมาก <laughs> แต่สิ่งที่ได้ก็คือถือว่าคุ้ม ทำเป็นครั้งเดียวเนี่ยมันสามารถทำอะไรก็ได้หลังจากนั้น
เรียนเถอะครับ คุณเอาไปประยุกต์ใช้ แล้วคุณจะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าของบางอย่างเนี่ยไม่น่าจะขายได้มันก็ขายได้
ที่กี้อยากจะให้มาเรียนกันอะเพราะว่าไม่อยากให้คนที่ทำ Facebook ปัจจุบันเนี่ยเสียเงินเหมือนละลายแม่น้ำอะค่ะ ไม่อยากให้คนเสียเงินไปกับการลองผิดลองถูกอะแต่ถ้าเรียนอะจ่ายแล้วก็จบแล้วมันก็ใช้ได้ตลอดไป